ผลจาก The White Lotus ครับผมที่มีลิซ่าด้วยนะครับ
ค่ะ
มีนักแสดงไทยอีกหลายคน
ค่ะ
มีคุณภัทรวดีมีชุทนนะครับ แสดงด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นซีซั่นที่สามแล้ว เขาบอกว่าครั้งนี้มาถ่ายทำที่กรุงเทพแล้วก็สมุยพังงานภูเก็ต เขาบอกว่าทันทีนะยอด
ค่ะ
search ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยพุ่งขึ้นเลยทันทีนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่มีการเปิดตัวเรื่อง White Lotus เห็นไหมเนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
นะครับ คือเกาะสมุยกลายเป็นสถานที่หลักอย่างหนึ่งของคนอเมริกา คนอเมริกันในการ search แล้วก็เขาบอกว่าถ้าใครดูแล้ว ซึ่งอาจจะไม่ได้ดูเลยนะครับก็ เขาบอกว่าเขาถ่ายออกมาได้สวยมาก ยังไม่เห็นนะ
ค่ะ
เขาบอกว่ายอด
ค่ะ
search นะครับ หาที่พักในสมุยเพิ่มขึ้นทันที สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับความสนใจจากคนอเมริกันเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นถึง
ค่ะ
สองในสาม หรือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยเอาจากเดือนที่ผ่านมาก่อนที่
ค่ะ
White Lotus จะฉาย นะครับ
ค่ะ
ก็นี่แหละก็ เกาะสมุยกลายเป็น top form ของแพลตฟอร์ม Agoda ขึ้นมาแทนที่ อื่นๆนะครับอีกหลายประเทศ
ค่ะ
อ้อมดูยังอ้อมดูยัง
ยังค่ะ ยังไม่ได้ดูเลย ก็รอ เพราะว่ารอรวดเดียว แต่ว่าเห็นสั้น ๆ เห็นบางฉากที่แบบใน ใน ใน Social อะนะคะ ที่แบบฉากที่น้อง เอ่อ น้องรถมอไซค์เสีย ได้เห็นแบบเอ่อ
อ๋อ
ได้เห็นน้องแบบ อ่า โบก แบบเรียกแฟนมารับ หรือไงเงี้ย แต่ก็ก็น่ารักดี
มันมัน หนึ่งกับสองมันเป็นซีรีส์ที่ดังเหรอผมผมถามตรงๆเลยซื่อๆเลยว่ามันดังเหรอ
หนึ่งหนึ่งกับสองดังค่ะ เพราะว่านักแสดงได้รับชื่อ คือตัวซีรีส์ได้รับการนำเสนอใน ในหลายสถาบันมาก และนักแสดงนำในซีรี ในซีซันที่ หนึ่ง กับ สอง นะคะ ที่ซีซันนี้ไม่เห็นเนี่ยนะ ได้รางวัลไปน่าจะเป็น สิบเอ็ด รางวัลน่ะ
อ๋อเหรอ
สิบเอ็ดรางวัล ใช่ ๆ แต่ซีซันนี้เขาไม่ได้เล่น ซีซันนี้เขาไม่ได้เล่น
อ๋อเหรอ
อืม
อืม ครับผมแต่ว่าหนึ่งในนักแสดงนำของซีซั่นนี้นะฮะที่แบบเซ็กซี่มากๆผู้ชายนะ คือลูกลูกชายของอาร์โนลด์
อืม
ชวาร์เซเนเกอร์ด้วยเช่นกันนะครับที่เขาแสดงนะฮะแล้วก็เรื่องเรื่องมันก็ค่อนข้างจะผมยังไม่ดูนะฮะแต่มีคนพูดว่ามันก็มีความเซ็กซี่ค่อนข้างจะรุนแรงมีการขับเคลื่อนด้วยอ่า sex drive เรื่องอะไรแบบนี้กันอยู่พอสมควรนะครับที่เป็น ที่เป็นออกแนวเซ็กซี่กันอยู่นะฮะแล้วก็ในในโลกอีกด้านหนึ่งก็เป็นไวรัลพอสมควรของลูกชายของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะฮะที่ ชื่อแพทริก ชวาร์เซเนเกอร์แล้วก็เขาบอกว่าฉาก
อืม
เซ็กซี่ทั้งหมดของเขาเขาแสดงเองไม่มีใช้ stand-in ใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณพ่อก็ออกมาให้กำลังใจบอกว่า
ใช่ ใช่
เซ็กซี่เหมือนพ่อ
<laughs>
Green Morning Show.